สวัสดีเพื่อนๆแฟนแชมป์ชาแนลทุกคนนะครับ วันนี้ มีกิจกรรมใหม่คือกิจกรรมลูกบาศก์ในตำนานนะครับ คุณสมบัติของมัน อธิบายคร่าวๆคือ หมุน 9 ชั่วโมง รอรับพวกอาทิน่าหรือมิวได้เลย 8 ชั่วโมงไอตัวละครใหม่ 3 ตัวเนี่ยไม่รู้ skill อะไรนะ เดี๋ยวอ่าน skill ฟังแล้วกัน ตัวแรกครับตัวใหม่ เด็กกาด skill ลูกบาศก์75ข้ามทางเพิ่ม 2 เท่า skill ของเด็กการ์ด ทีม skill นะฮะ มีแต่ตัวทีม skill เลยแฮะ ไม่คิดจะมีตัวนั่นเลย อันนี้ตัวเงินผ่านไป อีนี้ก็เงินเหมือนกันครับ แต่จุดเด่นคือโปรแกรม A เบิ้ล3บิน 85 ก็คุ้มอยู่นะได้มันมา ตัวสุดท้ายไปเดียวคนยาวได้ คารี่ คารี่ทำอะไรได้ สุดยอด เหมือนกันแหละ แต่มันจะไงดีนะ คารี่คือ skill เอาหัวแมวก่อน หัวแมว คุมเต๋า skill ของมัน ทีม ไปจุดไปเที่ยวได้เลย เมื่อตกลงเที่ยวโลก คือบินด่วนแหละ กิจกรรมนี้ คิตันมา เอ๊ะ ผมได้เพชรละ 300 ต้นทุน ในการหา ลูกบาศก์มาหมุนนะ โอเค ส่วนใหญ่เขาก็จะสวย200กันเลยแหละ เขาไม่กล้าสวย60หรอก ผมลองแล้ว ของกากมันให้ลุ้นไอ้พวกนี้นี่แหละ เอาการ์ดเต็มอีก ช้าไป ดูสิกูจะได้อะไรบ้าง ไอ้200ที่กูเสียไปเนี่ย มันต้องมีอ่ะ <laughs> 2 อัน ไปรับรางวัล แต่ว่าขายน่าจะดีกว่านะ ขายได้เงินได้ไง มันก็ได้เหมือนกันแหละ ลูกปลา ลูกปลา ปึ๊บปึ๊บ อะไร อย่าบอกว่าขายไม่ได้ การ์ดโดนล็อกเหรอ ปลดล็อก ขาย ชื่อขึ้นไหม เดี๋ยวไม่มั่นใจให้ลองขายดูกัน ได้ของไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มันให้แลกได้อย่างเดียวว่ะ โอ้ย สวยอีก เสียไปแล้วหนึ่งดอก สวยจริงๆ สัตว์เอ้ย โง่จริงกู โอ้ย สวยแล้ว หมุนได้ดอกเดียวอีกแล้วครับท่านผู้ชม ขออภัย ความโง่มีอยู่จริง อีก60เพชรดีเนี่ย ไม่ต้องหรอก ลุ้นดวงหมุน 4 ชั่วโมง ผมเปิดเลยนะ ไม่รอ 1ได้เลยเนี่ย สัตว์เอ้ย แสนทองแล้ว ไม่คุ้มค่าเลยอะท่านผู้ชม คิดตั้นชาติไหนจะถึงวะเนี่ย ตัวละครใหม่มันก็หายากจะตาย อ่ะ เปิด20เพชรไปเลย สัตว์เอ้ย ของกากละ ไม่น่าสุ่มเลยเนี่ย โอ้โห เสียดายเพชรฟรีๆ ลุ้นไป ทุ่มทุนมันต้อง ถือว่าดวงยังดีอยู่ เอาละวัน หมดเพชรไปหมดเลย มาลุ้นดวงหมุนกันดีกว่า นี่ระดับ เอาไอ้นี่หลัง ให้มันยัดผงไป 3 2 1 let's go ทำใจแล้ว ของกากชัวร์ ทีนี้มันมีแผนที่หัดเทพมานะ ผมก็จะไปเล่นเลยแล้วกัน ไหนขอดูก่อนว่าป้องกันเสร็จยัง ยังไม่เสร็จ อีก4 ชั่วโมง ก็ไม่มีอะไรมาก ผมจะไปเล่นแผนที่หัดเทพ ซึ่งนั่นมันต้องใช้ฮีโร่แหละ ตัวเดิม ไม่มีอะไรมาก แข่งทีมอะ
สวัสดีค่ะ
ไหนดูซิมีใครอยู่ไหมเนี่ย โอ้ย เพื่อนมันก็ไปหมด คนใน clan ไม่ค่อย on นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน clan ไปอยู่ RIG แล้วนะครับ ใครสนใจก็ไปขอเข้าได้นะฮะ add ไลน์ผมมาเลย แต่ต้อง test ก่อนนะ โอ้ย เล่น2คนก็ได้เว้ย
มาเลยมาเลย
ไม่มีใครอยากเล่นกับกูเลยเหรอ รอแขกก่อน เจอกับแคน PPS ครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว
ผมขอเบิ้ล10ก่อนนะ เพราะว่าเลข6ลองแล้วไม่ work
double 10
มันจะทำ combo ไม่สะดวก
ตาฉันแล้ว
อ้าว สวยละ เผื่อสร้าง3เอาไงดีเนี่ย
Double 4ตาฉันแล้ว
จากนี้ต้อง9แล้วล่ะเดี๋ยวเพิ่ม6 6 10 ก็ได้
10
เผื่อบินด่วน บินด่วนไหม ไม่บินด่วน
Double 6
เดี๋ยวดูก่อน ออฟอะไรเนี่ย ออฟดู ทับ 6 ศอก
4เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปสร้างแลนด์มาร์คที่เป้าหมาย
ได้เปรียบด้านเกาะนะ
9ตาฉันแล้ว9
อ้าวสวยอีก ไม่ได้ดั่งใจเลยอ่ะ โอ้
5
โอเคครับ ผมยึดเกาะได้ตรงนี้
ตาฉันแล้ว11
เดี๋ยวสิ สร้าง3เขาจะมาไหม เขามาก็แปะแล้วล่ะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห
10
ไม่คิด มันไม่ให้คิด ให้ ไม่สิ
7
มันได้อยู่แล้วแหละ กูว่าแล้ว มันมั่นใจมาก
ตาฉันแล้ว
เอ้ย
Double 2ตาฉันแล้ว
เงิน12ไป เกาะได้อยู่
Double 12ตาฉันแล้ว
เลข3ได้ป่ะ
9
ยกมือแม่งเลย
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง 4เย้
เฟลชิบหาย
พื้นที่ถูกตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
12ดีกว่า บิน
Double 12
ด่วนออกก็ดี ไม่ออก นะ
8
โชคดีไม่ได้อยู่บริเวณนั้นวาย
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
เลือกพื้นที่
พอ
ไม่นะ
บินต่ออีก
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
อยู่ไหนกูไปตรงนั้นแหละ
5
เอ๊ะ
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
เลือกพื้นที่
กินตังมาทำแผลแต่อย่าเฮียอะไรเลย ไม่มีที่ไปให้เลยแหละ มันก็มาหาผมแหละไม่ไปไหนหรอกเชื่อเถอะ ถ้าอยากดักนะ ถ้าคลั่งมากก็ไปเมืองนู้นไป
ตาฉันแล้ว
ไม่รอละ สีแหละ
10
เฮ้อ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
อ๋อสวยผมอีก
6 เย้ตาฉันแล้ว
โอ้สีครับพอ อ๋อขอสีได้3อีก
3
เฮ้ย ดิ้นแต่กับลูกเต๋าตัวเอง
ตาฉันแล้ว
เล่นแปะได้ปะเนี่ย
9
ขอแปะได้9อีก
Double 2
โอ้โหแพ้เลยครับรอบแรก
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
ทำไมเขาอัพเลเวล คุณดูคลิปตอนนี้คุณคิดว่าผมกากใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ จิฮิโร่ไม่ดีแล้วต้องไปใช้ตัวนี้แหละตัวในตำนาน ดาร์คเซเฟอร์ แป๊บเมื่อกี้ fail ฮะ
สวัสดีค่ะ
ต่อครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ไปดูจอบเบิ้ล10ให้หรือเปล่าเนาะ หกเลย
ตาฉันแล้ว
ผมคิดว่าต้องออกอยู่แล้วแหละ
8
ออกแล้ว
Double 10
อ๋อลืมไปออฟหมวก เฮ้ยคุณหมวกคู่ขี้
9ยกพื้นที่ฉันแล้ว 8
มันไม่ใช่แค่เกมนะ อ้าวบินอีกต่างหาก
5 ตาฉันแล้ว
สอง
Double 4
มึงไม่ต้องบินอ่ะบอกไว้กาะอ่ะกูให้มึงอยู่แค่ตรงนี้แหละ ยกพื้นที่
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ยกได้แต่ตรงนี้เหรอโอ้ย บินไปยึดเกาะมันก็ไม่ได้มีอาหารนะ
ตาฉันแล้ว
อ้าว โอ้ยทำไมไม่ไปเกาะผม
Double 10ตาฉันแล้ว 9
กำลังจะยกพื้นที่เลยนะเมื่อกี้ ช้าเกินไปเขาเลยไม่ให้เรายก มึงก็ไปเกาะสิไม่ต้องลีลา ลีลาทำไม
ตาฉันแล้ว 8 Double 12
มันจะไปสร้างแลนด์มาร์คตรงนู้นเพื่อไม่ให้ผม ตรงนั้นได้แต่ผมต้องไปยึดตรงนั้นก่อนนะ
10
ไม่ไปวะเออช่างเถอะไม่สนหรอก
ตาฉันแล้ว
สนแต่แลนด์มาร์คอย่างเดียว
Double 12
ชีวิต
ตาฉันแล้ว
ไม่สนใจ
5
หมดเลยสัตว์เอ้ย
9
โอเคเป้าหมายมันครบแล้วต้องไป10ก่อน
ตาฉันแล้ว Double 10
อ่ะเบิ้ลด้วยดีดีดี
ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ
นิดเดียวเอง
ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เราไปหามัน ถึงหรือเปล่า
10
มึงให้กูยกพื้นที่ไปไหนล่ะ ยกแม่ง
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
มึงให้มึง มีคนถามทำไมต้องยก ตามนะ
Double 2
ตัดมันได้อยู่
Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค 6 เสี่ยงดวง
แลนด์มาร์คอีก
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ
ใช้การ์ดป้องกัน
ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เสียไม่เป็นที
Double 2
บินก่อน
Double 12
ไม่ให้กูไปอีกแหละเชื่อเถอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวสร้างเมืองเหรอ
9 ตาฉันแล้ว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ไม่ดี เอาตรงนู้นก่อนดีกว่าเนาะหาคูณสองก่อน ไม่มีตังค์ ถึงไปดูมันก็คงหาอะไรไม่ได้
Double 2
อืม
9
อ้าวซวยอีก ตังค์น้อยแล้วแหละ
ตาฉันแล้ว
มา
Double 12
อ่ะดีไป
ไม่ตาฉันแล้ว Double 10ตาฉันแล้ว
เบิ้ลอีกขอร้องขอแค่เบิ้ล
6
โอ้โหไม่เบิ้ลให้กูอีก เฮ้ย
Double 12
อ้าวโดนยกเมืองอีก หรือว่าจะสร้างเมืองวะเนี่ย มันสร้างได้นอกจากจะยกนี่ โอ้โหไม่ให้กูไปไหนเลยให้กูติดอีก <laughs> สวยอีก
Double 12
วาย วาย
9
จ่ายมา 10M ทอง
ตาฉันแล้ว
ได้ไม่ได้ห้าม
10
มีนางฟ้าแล้วสร้างสบายทีเนี้ย
6
เรายกได้แต่ข้างหลังครับถ้าเรายกข้างหน้านี่เราไปไม่ได้เลยนะ มันจะไม่ให้กูบินใช่ไหมเนี่ย พักไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
เราสูงๆก็ได้
10ไม่นะ
เสียเงินแค่นี้เอง
10ตาฉันแล้ว 3
ผมยังไม่ได้ออฟบินเลยเนี่ย
เสี่ยงดวง
เฮ้อ เสร็จแน่มึง